สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี บ้านศรีวิไล เอฟ ซี และนายธิดาลาว เอฟ ซี ที่อยู่ทั้งสปปลาวแล้วก็ที่ต่างแดนเนาะวันนี้เขาสิมาเบิ่งไอ้แมรี่แอคเพลงที่บ้านผู้พอผู้เพิ่นไปถ่าย เอ็ม วี มือนี่หลายเพลงแห้งแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมา react เพลงอ่ะของสามสาวบ้านศรีวิไลเนาะฝากใจใส่สายลมเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปชมพร้อมๆกันเลย ดนตรีเพราะอันนั้นเนี่ย
สวยมาก
สามสาว
สายลมหนาวลอยพัดเอาความบอก
มีมีน้องไอ ซ์ ธิดาลาวแล้วก็น้องปรารถนา
เมื่อน้องลงมา แทบตายบ่เคยอยู่ไกลบ่มีฮอดข่าว คำมันสัญญา มันบ่มีค่าเลยน้องผู้บ่าวว่าสิมาขอบ่มีแม่เงาอ้ายไปบ่ตายคือให้น้องรอ
เสียงดีมากเลยน้องธิดาลาว
มาจอคงบ่คิดพอ
ดูบรรยากาศวัดก็สวยนะ
เก่าคือน้อง
สามสาวเพิ่น ดนตรีม่วนเด้เนี่ย ธิดารำสวยมาก
ลมหนาวพัดมาดังตึงน้องคะนึงและคิดถึงผู้บ่าวอ้ายบอกว่าสิมาขอบอกให้น้องรอลมหนาวปีหน้าบัดนี้ลมหนาวพัดมาน้องนี่นะตั้งตารอคอยคอยแล้วก็บ่เห็น
เสียงน้องไอซ์ก็เพราะเนาะเสียงแบบ
แต่คอยน้องนี้
หมอลำเลยอะ
คอยเฝ้าแต่คอยและคอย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 เฝ้าแต่คอย
เสียงน้องไอซ์ม่วนนะน่ะ
ไปทางอื่นละลอยไปทางอื่น เมื่อใดที่ฟ้าละคืนคงเต่ามาน้องนี่ท่ารอพี่คนเดียวเหลียวมาทางสู่วัดและ น้องเหงาเฝ้าแต่คิดถึง ทั้งยังทั้งแรง
น้องปราดก็
วันนี้ลมพัดพราวเบาวันนี้ลมพัดพราวเบาน้องนั่งเหงามองดูสายลมยินเสียงสโลบนฟ้าลมพัดมาดังดื้อดีดึงดื้อดีดึงดีดื้อดีดึงดื้อดีดึงดีดื้อดีดึงเสียงลมพัดดังตึงตึง
เออ
ตึงอ้อตึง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 อ้อตึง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 อ้อตึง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  จนพราวใส
อืม เหมาะ ม่วนนะดนตรีม่วนด้วยเนี่ย น่าฟ้อนมากเลยฟ้อนใส่ปีใหม่เลยเนี่ย เพลงเนี่ยเหมาะเลย อืม เพราะนะเนี่ย ดนตรีเพราะด้วย เป็นตะฟ้อนใส่ ดนตรีม่วนไหม วิเพลงเพราะมากเลยอ่ะ ดนตรีมันมากตะฟ้อนใส่ปีใหม่ดีแท้ อายาวอีหลายยาวยาว อันนี้เป็นการถ่าย เอ็ม วี เนาะแบบใส่เสียงใส่ ลิปซิงเอา เฮ้ยเฮ็ดเป็นแท้หน่อยๆ โอ้ดนตรีดีเนาะเพลงเพลงม่วนนะพี่น้อง อืม ดนตรีม่วนแฮง แบบโจ๊ะโจ๊ะเลยแบบหมอลำแบบ ฟ้อนใส่หน้าฮ้านเลยแหละ
สวยมาก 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 สวยมาก
สวยงาม โอ้แบบว่า เอฟ ซี แบบเสียงแบบดนตรีแล้วก็เป็นมันเป็น ลำเพลินหรือเปล่าโบเนตน่าจะลำเพลินนั่นแหละทำนองแบบ เป็นตะฟ้อนไหมเป็นตะฟ้อนเสนาหานคักปีใหม่พอดีได้นี่ ดีมากดนตรีดีมากชอบชอบเสียงดนตรี แล้วก็เสียงน้องทั้งสามคนก็แบบ ดีอ่ะ ชอบชอบชอบออกมือใดเนาะเดี๋ยวจะรอติดตามนะว่าจะเพิ่นจะปล่อยในช่องมือใดอ่าแต่สำหรับมื้อนี้ เอฟ ซี ก็อย่าลืมเข้าไปให้ไปปั่นเพลงกันเด้อเพลงอ่าวันนี้เบิดจุกโลกฟ้าต่อยตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วเนาะ ตอนนี้ยอดวิวก็อยู่ที่สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยกว่าแล้วเนาะตั้งแต่สิบสองชั่วโมงที่ผ่านมาผู้ใดบ่ทันได้เข้าไปฟังก็ฝากเข้าไปฟังกันพี่น้องบน มันเพราะมากๆเลยสำหรับเสียงน้องธิดาลาวเนาะ ไอ้เพลงไอ้เบิดจุกโลกฟ้า ไผบ่ทันได้เข้าไปฟังก็เข้าไปฟังเนาะสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่แบบยังบ่ทันได้ฟังแบบเต็มเลยก็เข้าไปฟังได้ในช่องภูศรีวิไลอ่าสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวจะมีคลิปอีหยังมาหรือเพิ่นอัปเดตมื้อนี้เพิ่นถ่ายมีหลายเพลงแห้งพี่น้องแล้วก็จะมีอีกเพลงหนึ่งอ่าที่ ห้าคนเลยที่ร้องมีแดงมีเคแล้วก็มีอ่าธิดาลาวมีน้องไอซ์แล้วก็น้องปรารถนานะร้องร้องร่วมกันนะไอ้นั่นนะคือเพลงเพลงพระเจ้าใหญ่ลือชัยเดี๋ยวเราจะเอาอ่าบรรยากาศมาให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆนะเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ